สวัสดีครับ APP SKYACTIV นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวอีกแล้วนะครับ ส่งรถลูกค้าที่ต่างจังหวัดนะครับ ซึ่งตรงกับวันนี้เลย วันนี้เป็นวันหยุดนะ วันที่ หนึ่ง พฤษภาคมปี สองพันยี่สิบห้า ก็คือวันแรงงานนั่นเองนะครับ ก็เช้านี้ฝนตกมาด้วยนะครับ ก็อากาศมืดครึ้มนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะเอารถลูกค้านะครับ ไปส่งที่จังหวัดอยุธยานั่นเองนะครับ ซึ่งไม่ไกลจากที่โชว์รูมมาสด้าเกษตรนวมินทร์เราเลยนะครับ คลิปนี้แอปก็จะเป็นรีวิวนะครับ เอารถเนี่ยไปส่งลูกค้าให้กับท่านผู้ชมได้ดูเลยสำหรับใครที่สนใจรถนะครับ อยู่ทั่วประเทศเลยนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลเนอะแอปก็จะมารีวิวนะครับ ส่งรถลูกค้าที่ต่างจังหวัดให้ดูกันแบบจุใจกันไปเลย เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้านะครับ และรถที่เราส่งมอบนะครับ ก็เป็นรถที่ขายดีที่สุดนะตอนนี้เลยก็คือรถ ซี เอ็กซ์ สาม รุ่น Comfort นะครับ ซึ่งช่อง APP SKYACTIV นะทำรีวิวโปรโมชั่น ซี เอ็กซ์ สาม ไว้นะครับ เยอะมากๆนะ ลูกค้าที่สนใจที่มองหา ซี เอ็กซ์ สาม อยู่ตอนนี้รุ่น Comfort นะครับ เรามีรถพร้อมส่งมอบและโปรโมชั่นดีมากๆ ฟรีดาวน์ก็ได้นะครับ แบบเยอะมากๆนะครับ หรือจะรับเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับ ก็จัดได้เลย ซึ่งคันนี้นะเป็นรถของลูกค้าแอปเอง ซึ่งเป็นรถรุ่น Comfort ซี เอ็กซ์ สาม Comfort นะครับ เป็นรุ่นท็อป แล้วก็สีก็จะเป็นเทา Aero Grey แบบนี้เลยนะครับ ซุ้มล้อดำเงาสวยงามมากๆนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะ ที่จะไปส่งรถให้กับลูกค้านะครับ ตอนนี้อยู่กับพอมมี่ด้วย
ค่ะสวัสดีค่ะ
แล้ว แล้วก็อยู่กับไมค์ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
พวกเรานะครับก็จะไปส่งรถให้ลูกค้านะครับ ที่จังหวัดอยุธยาอำเภอวังน้อยนะครับ ก็เดี๋ยวมีไมค์กับพอมนะ ขับรถตามไปรับแอปกลับมาที่โชว์รูมนะครับ พอมอยากบอกลูกค้าหน่อยว่าลูกค้าต้องมั่นใจยังไงว่า เราจะไปส่งรถให้กับลูกค้าเนี่ยได้ทั่วประเทศจริงๆครับ ก่อนจะตัดสินใจซื้อ
ค่ะสำหรับทีมเรานะคะก็คือจะมีบริการส่งมอบรถนะคะ ทั่วประเทศเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเหนือใต้นะคะ ก็พร้อมบริการค่ะ ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ
ครับ
มีทีมงานไปส่งมอบรถถึงหน้าบ้านเลยค่ะ
ทีมงานอบอุ่นเหมือนครอบครัวเป็นกันเองนะครับ รับประกันเลยนะครับ การบริการนะครับอ่ะเดี๋ยวเราได้เวลาแล้วเดินทางกันไปเลยนะครับ
ไปเลย
ตอนนี้แอปก็ถึงที่ บ้านของลูกค้าแล้วนะครับ ที่วังน้อยนะครับ จังหวัดอยุธยานะครับ ก็สวัสดีพี่ต้องนะครับ แล้วก็พี่ชันยุทธด้วยนะครับ ก็มาส่งรถให้ถึงที่เลยนะครับ ก็การบริการของเรามีให้ทั่วประเทศเลย ใครที่ดู คลิปนี้อยู่นะครับ ก็ต้องจัดได้เลยนะครับ ขออนุญาตสอบถามพี่ต้องในความพึงพอใจหน่อยครับ แล้วก็แนะนำยังไงดี
ก็รถสวยมากนะคะ แล้วก็ประทับใจ
ครับ
ประทับใจในการบริการของเซลส์แอปมาก
ขอบคุณครับ
เพราะ ถึงแม้ว่าตัวเองจะอยู่ต่างจังหวัด แต่ว่า อ่า โชว์รูมอยู่กรุงเทพ เราก็ได้ความไว้วางใจมาก ๆ เลย เพราะว่ามีการอัปเดตรายงานให้เรารู้ตลอดเวลาค่ะ
ได้ครับ ยังไงทาง Mazda เกษตรนวมินทร์แล้วก็ช่อง App SkyActiv ก็ขอบคุณพี่ต้องมากนะครับ แล้วก็ขอให้ใช้รถนะครับ เดินทางปลอดภัยร่ำรวยเงินทองตลอดไปนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วก็เสร็จภารกิจนะครับ ส่งรถให้กับลูกค้าที่จังหวัดอยุธยานะครับ นี่น้องไมค์มารับแล้วนะครับ พร้อมเป็นยังไงบ้างลูกค้าน่ารักไหม
ได้ขนมด้วยค่ะ
โอ้ลูกค้าเลี้ยงขนมเลี้ยงน้ำเนาะ
ใช่ครับ
ดีมากๆนะครับ ก็ยังไงฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ รีวิวการส่งมอบรถช่อง App SkyActiv ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ใครสนใจอยากได้รถนะครับ ทั่วประเทศเรายินดีพร้อมที่จะบริการเลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ